มิตรภาพรักไกลหวังเบอร์จากเรนวันนี้
เอาเสื้อแดงมาพอดีละอาจารย์
ที่หนำเพลงไพรนะครับ มีศิลปินที่โด่งดังที่สุดของปากใต้คนหนึ่งนะครับหลายคนไม่รู้ว่าเขาคือของจริงของแท้เก้าเดอะไวคิกนะครับ
นู่นครับ หายเอา
อ่าครับทักทายเพื่อนมิตรหน่อยจ้ะ
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ที่นี่สบายมากเลยครับ
นะ อ่า
สุดยอดครับมาบ้านเกิดตัวเองครับผมสิชลครับผม
นะ อ่าใช่ใช่ใช่สิชน
มาเจอพี่น้องนะครับผม
นะ ครับ
ขอบคุณมาก
อ่าโอเคฮะตัวจริงนะครับคนนี้ของนี้ของจริงมาเยี่ยมน่าจะเป็นอาเพราะผู้จัดการพ่อเขายืนอยู่นี่ฮะเพื่อนกันจ่าแดด
นี่แหละ singer from the voice
นะครับอยู่ด้วยกันบ้านเกิดอยู่นี่ฮะเราเห็นเขาตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับไม่คิดว่ายอดวิวเขาจะเป็นเกือบสามร้อยล้าน
singer from the voice
ทำเงินเยอะฮะคนนี้แต่คนไม่รู้นะครับไม่ทราบรู้ว่านี่ ว่าเป็นคนสิชลด้วยนะครับผู้จัดการโอ๊ก
Singer
ผู้จัดการโอ๊ก
เอาต้องร้องโชว์แหละลูก
อ่าผู้จัดการโอ๊กครับนะครับ ก็อยู่กันอย่างนี้ครับ อยู่อย่างนี้นะฮะเพื่อนไม่มาเยี่ยมเมื่อวานก็พี่บัวลอยเรียงไกรพันธ์มาหมดแล้วครับ
He good modern
ที่ยังไม่มาก็มียอดรักยังไม่มานะครับ สายันยังไม่มา แล้วก็พุ่มพวงก็ยังไม่มาครับนะครับ
เมื่อเช้าไม่ค่อยว่าง
ครับที่ได้ข่าวว่าติดคิวอยู่บนโลกโน้นอยู่นะครับ เอาละครับอยู่อย่างนี้นะครับ
ใจน้อยก็
อยู่บนนี้ฝนตก
ด้วยครับ เอาละ
ดินดินนะครับฝนตกดินดินก็เป็นอย่างนี้นะครับ กินกัน หอมปากหอมคอก่อนนะครับ
นี่กันหนักรองอัน
โอเค
ไม่เชื่อ
นั้น
โอ
แล้ว
ตอนนี้
เค โอเค
นี่
ชัดเจน วันนี้
ต้มเหรอ
อีกครั้งหนึ่งนะครับทีมงานมิตรภาพมา
ได้ได้ได้
วันนี้มีมีปูต้ม
ได้ได้
มีปลา นะฮะหนำเบงไฟไม่เคยขาดมิตรสหายตรงนี้นะครับก็ยัง
โอ้โหไปเอาเออเอานุ่นเอานุ่น
ก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ
เอากระมังนั้นมาใส่ลูก
ญาติญาติพี่มิตรมากัน
เอาน้ำมันนั้นดี
เอ่อเอาเท่าที่มีเท่าที่ได้กันนะครับฝนฝนหยอกนิดนึง ฝนหยอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีน้องก้าว
ยาวยาวโอ้ซื้อน้ำมาแพ็คด้วยนะ
เดอะไวท์ ก้าวเดอะไวท์มาด้วยนะครับมาคนหนึ่ง
เออใส่กระมังนั้นเลย
นี่ นี่คืออาจารย์เจ้าของเจ้าเจ้าของพื้นที่นะครับญาติญาติกันทั้งนั้นนะครับ
ถ้าเอาไปส่งกับเหลือเกลือก็ได้เรื่องเหลือ นั่นไงโอ้ไปส่ง
หนำเพลงไพรไม่เคยขาดมิตร
ถึงแล้วมานี่ อยู่กันนะ
เพราะ ที่นี่
ไปแล้ว
คือสายน้ำแห่งชีวิต
มีที่หนีไหม
โอเคจัดไป
ต้มเลยนี่ไอ้น้อง
อืม
มาเอา
โอเค
ได้
นี่
หอยว่านั่นนะเออใช้ไปตามมาซื้อไม่พิมพ์ได้เลย เอาเร็วน้อง
เออ ยกยกยก
ลุกไปเลย ถอยตัวนี้มาอีกอ่ะ ไม่จางมือฉัน
นี่ไง โอเคเก่ง
นะที่หนีบ
วันนี้ วันนี้กุ๊กพิศักดิ์ไม่มานะฮะมีมีครับมีตรงนั้น มันมันมันขาดได้ลงไปเลย
แหมเอ้ยที่หนีบน้ำแข็ง
อีกชุดตัวหาเขาอยู่ในน้ำอยู่เลย เพราะว่า ฝนตกนิดนึงอันตรายนะครับถ่ายไม่ได้เออ
อ้อจีอ้อจีหลวง
เออไม่นี่อ่อยว่านี่น้องรวมรวมไป
กินได้อ้อจี